บัดนี้ขออนุญาต กล่าวถึงมรรคข้อที่เจ็ด มรรคข้อที่เจ็ด ซึ่งจริงๆแล้วอริยมรรคมีมีทั้งหมดแปดประการ แต่คราวนี้ขออนุญาตยกยกข้อที่เจ็ดขึ้นมา ข้อที่เจ็ดก็คือว่า สัมมาสติ สติแปลว่า สติแปลว่าความความระลึกได้ ถ้าเราเห็นโดยทั่วไปเราจะ เราจะนึกถึงคำแปลว่าสติแปลว่าความระลึกได้ ความระลึกได้คืออะไร บางคนก็ถ้าเราไม่ได้มาศึกษาหรือพิจารณาโดยแยบคายเราก็จะคิดว่า มรรคข้อที่เจ็ดนี้ก็คือระลึกถึงความดีทั้งหลาย เป็นพื้นฐานธรรมดา อะไรอะไรที่เราคิดว่าเป็นความดีนั่นนั่นคือความเป็นระลึกระลึกชอบในในในข้อนี้ก็ได้ แต่ความเป็นจริงแล้วเนี่ย ธรรมะ ที่พระองค์ทรงทรงตรัสสั่งสอนในในข้อนี้ ถ้าเราระลึกธรรมดาปกติธรรมดาเราก็ไม่สามารถพ้นทุกข์ได้หรอก ถ้าเราจะระลึกถึงความดีโดยธรรมดาก็ไม่สามารถ คือไม่มีความเข้มข้นเพียงพอที่จะ ที่จะละเหตุแห่งทุกข์ หรือถึงถึงกับว่าจะต้อง ความก้าวถึงความเป็นอริยบุคคลได้ ดังนั้นแล้วสัมมาสติ หรือความระลึกชอบที่พระองค์ทรงตรัสเนี่ย นั่นย่อมหมายถึง การที่ปฏิบัติอย่างนี้แล้วนำไปสู่ ความเป็นอริยบุคคล หรือ นำไปสู่ความพ้นทุกข์โดยสิ้นเชิง ดังนั้นพระองค์ทรงตรัส การระลึกชอบหรือสัมมาสติ ดังนี้ว่า ภิกษุทั้งหลาย ความระลึกชอบเป็นอย่างไร ภิกษุทั้งหลาย ภิกษุนี้ เป็นผู้มีปกติพิจารณาเห็นกายในกายอยู่ มีความเพียรเป็นเครื่องเผากิเลส มีความรู้สึกตัวทั่วพร้อมมีสติ นำความพอใจและความไม่พอใจในโลกออกเสียได้ เป็นผู้มีปกติพิจารณาเห็นเวทนาในเวทนาทั้งหลายอยู่ มีความเพียรเป็นเครื่องเผากิเลส มีความรู้สึกตัวทั่วพร้อมมีสติ นำความพอใจและความไม่พอใจในโลกออกเสียได้ เป็นผู้มีปกติพิจารณาเห็นจิตในจิตอยู่ มีความเพียรเป็นเครื่องเผากิเลส มีความรู้สึกตัวทั่วพร้อมมีสติ นำความพอใจและความไม่พอใจในโลกออกเสียได้ เป็นผู้มีปกติพิจารณาเห็นธรรมในธรรมทั้งหลายอยู่ มีความเพียรเป็นเครื่องเผากิเลส มีความรู้สึกตัวทั่วพร้อมมีสติ นำความพอใจและความไม่พอใจในโลกออกเสียได้ นี้เราเรียกว่าสัมมาสติ นี่คือสิ่งที่พระองค์ทรงทรงตรัสสั่งสอนชี้ชัดลงไปเลยว่าสัมมาสติก็คือว่าการปฏิบัติแบบนี้แหละคือสัมมาสติ ไม่ใช่ไม่ใช่ว่าไประลึก ในความดีทั่วๆไปเพราะการระลึกในความดีทั่วไป ก็จะไม่สามารถ หลุดพ้นหรือไม่สามารถเข้าสู่ความเป็นอรหันตผลได้การปฏิบัติอย่างนี้ต่างหากล่ะที่พระองค์ทรงทรงแสดงนี่แหละจะนำไปสู่ความเป็นอรหันตผลหรือความเป็นอริยบุคคลได้นั่นเอง แม้ในข้อนี้พระองค์ก็ตรัสมีว่ามีความเพียรด้วยนั่นย่อมแสดงถึงนัยยะว่าความเพียรน่ะเพื่อมาปฏิบัติข้อเหล่านี้แหละ ความเพียรเพื่อมาปฏิบัติในข้อแปดด้วยเพื่อการเข้าสมาธิด้วย แล้วก็มีความเพียรเพื่อมาปฏิบัติในข้อเจ็ดด้วย ที่พระองค์ทรงตรัสนี้ยังเป็นหัวข้อยังเป็นหัวข้ออยู่ แต่ความละเอียดนั้นนะ ต้องไปอยู่ต้องไป ต้องไปศึกษาที่สติปัฏฐานสูตรอีกครั้งหนึ่งในการปฏิบัติท่านก็จะ พอท่านท่านรู้อย่างนี้ท่านรู้หัวข้ออย่างนี้แล้วพระองค์ให้หัวข้ออย่างนี้แล้วแต่การปฏิบัติก็ต้องไปปฏิบัติตามสติปัฏฐานสูตรซึ่งเป็นซึ่งซึ่งเป็นธรรมอันเดียวกันและมีความละเอียดกว่านั่นเอง ดังนั้นการปฏิบัติแบบนี้แหละจะนำไปสู่ความหลุดพ้นไปสู่ความพ้นทุกข์ และความแตกต่าง คำสอนนี้ก็แตกต่างจากศาสนาอื่นศาสนาอื่นจะไม่มี จะไม่มี ไม่มีอย่างนี้ไม่มี สัมมาสติไม่มีคำว่าไม่มีสัมมาสติก็คือสี่ประการพิจารณาโดยสี่ประการอย่างนี้จะไม่มี เพราะฉะนั้นศาสนาอื่นจึงไม่มี อริยบุคคลสี่จำพวกที่พระองค์ทรงบัญญัติก็คือผู้พ้นทุกข์ไปตามลำดับนั่นเอง หากผิดพลาดประการใด ขอท่านทั้งหลาย จงพิจารณาด้วยตัวท่านเองด้วย